โรงเรียนบ้านปลายละหาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลกำแพงเพชร อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 105 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน โดยมีนางสาวอัชรา พรหมนุกูล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านปลายละหานได้ดำเนินงานเกี่ยวกับสถานศึกษาปลอดภัยดังนี้ ด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านปลายละหานได้ดำเนินงานตามโครงการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม ซึ่งกำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีกิจกรรมพัฒนาปรับปรุงและควบคุมดูแลพื้นที่เสี่ยงในสถานศึกษา มิให้เป็นสถานที่มั่วสุมยาเสพติด มีเพศสัมพันธ์ การเล่นการพนัน หรือการก่อเหตุไม่สร้างสรรค์ นอกจากนี้ทางโรงเรียนมีการดำเนินงานโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ผ่านกิจกรรมสภานักเรียน และกิจกรรมเขตรับผิดชอบทำความสะอาดประจำวันในตอนเช้า เพื่อปลูกจิตสำนึกให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ และร่วมกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้มีความสะอาดสวยงามอยู่เสมอ ด้านการบริหารจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านปลายละหานได้ดำเนินการบริหารจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดโครงการสถานศึกษาปลอดภัยในแผนปฏิบัติการประจำปี ปีการศึกษา 2568 และมีการดำเนินงานตามขั้นตอนวงจรคุณภาพ PDCA โดยใช้หลักการบริหารจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษาด้วย SAFE Model ด้านการบริหารจัดการภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ โรงเรียนบ้านปลายละหานได้ซักซ้อมการเผชิญเหตุเมื่อมีโจรผู้ร้ายเข้ามาในโรงเรียน ปฏิบัติการหนีซ่อนสู้ และโรงเรียนได้ประสานความร่วมมือกับครูตำรวจหรือครูแด โดยเป็นวิทยากรจาก สภ.รัตภูมิ มาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศ การทะเลาะวิวาท การกลั่นแกล้งรังแก การก่อวินาศกรรม และการล่อลวงลักพาตัว ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ โดยเชิญวิทยากรจากมูลนิธิกู้ภัยรัตภูมิธรรมาวาส มาให้ความรู้แก่นักเรียนเรื่อง ภัยธรรมชาติ ภัยจากอาคารเรียน สิ่งก่อสร้าง ภัยจากยานพาหนะ ภัยจากการจัดกิจกรรม และภัยที่เกิดจากเครื่องมืออุปกรณ์ ภัยที่เกิดจากการละเมิดสิทธิ์ โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และผู้นำชุมชนในกิจกรรมเยี่ยมบ้าน ประสานโรงพยาบาลรัตภูมิ และ สภ.รัตภูมิ ในการเชิญวิทยากรมาให้ความรู้กับนักเรียนเกี่ยวกับการถูกปล่อยปละละเลย การถูกทอดทิ้ง การคุกคามทางเพศ และการไม่ได้รับความเป็นธรรมจากสังคม ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางร่างกายและจิตใจ โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการอาหารกลางวัน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และมีกิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ ให้คำปรึกษากับนักเรียนเกี่ยวกับภาวะจิตเวชและยาเสพติด ให้ความรู้กับนักเรียนเรื่องโรคระบาด การพนัน โดยประสานความร่วมมือกับคลินิกชุมชนวัดใหม่ทุ่งคา อสม. และโรงพยาบาลรัตภูมิ และโรงเรียนได้จัดกิจกรรมอบรมแอนตี้บูลลี่ให้กับนักเรียน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการกลั่นแกล้งในโรงเรียน ซึ่งถือเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบทั้งทางร่างกาย จิตใจ และพฤติกรรมของผู้เรียน จากการดำเนินงานด้านความปลอดภัยมาโดยตลอด ส่งผลให้โรงเรียนบ้านปลายละหาน เป็นสถานศึกษาที่ปลอดภัย ได้รับคำชื่นชมจากบุคคลภายนอก และมีผลการประกันคุณภาพภายนอก สมศ. รอบ 5 ตัวชี้วัดที่ 2.8 ด้านสถานศึกษาปลอดภัย มีผลการประเมินอยู่ในระดับ 5